แฮพร้อมไหมคะช่อคามหลบมานะคะแฮเขาใบใช้ที่เยอะมากเลยค่ะ โอเคลุย เอ้ยนี่มันผีเข้าหรือเปล่าอ่ะอากง
ควาย งู
<laughs> กบ <laughs> นี่ไม่ใช่สัตว์หรือเปล่าเป็นผีเข้า เอ้ย <laughs> เราจะโอ้โหอย่างแท้อะ
ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon. สวัสดีค่ะ
<laughs>
วันนี้นะคะ
ว้าย แฮ
เราจะมาทำ
ทะลุกล้องแล้วค่ะแฮดอยไปก่อน มาทำอะไรคะลูก
เล่นเกมใบ้คำกันค่ะเชียร์นักกองเล่นด้วย
ค่ะช่อแฮเป็นคนใบ้หรือว่าเป็นคนตอบคะ
ใช่เป็นคนใบ้ทั้งคนตอบเป็นคนใบ้ทั้งคน
อ๋อต้องสลับกันเล่นสลับกันเล่นโอเค ข้อแรกอ้าว1 2 3ข้อ1
ลิง
ถูกเปล่าถูกเปล่าเฉลยด้วย ถูกอากงได้1คะแนน ต่อไป
กระต่ายจิงโจ้
ถูกค่ะ
เย้ อากงได้2คะแนน เอ้ยนี่คือการคำใบ้เหรอเนี่ยลูก เฮ้ยงงไปเลย
นก นก
ใช่
โอ้ยอากงเก่งอ่ะ เก่ง
อากง
ตัวอะไรอะลูก
จระเข้
แสดงว่ายังไม่ใช่ถ้าเกิดใช่อากงจะตอบ
พิซซ่า
ฮะตัวอะไรนะ
พิซซ่า
มันเป็นสัตว์ลูกหมวดสัตว์พิซซ่าได้ไง เร็วอากงเมื่อยแล้ว
วาย
ฮะ
ไม่ใช่ วาย
วายตัววายไม่ใช่
แล้วก็จระเข้ไอ้จะเลย
ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลย
เพนกวิน
เห็น เพนกวินเหรอกง
เพนกวินกระโดดน้ำเพนกวินกระโดดน้ำ
เป็นชื่อกระโดดน้ำ
โอ้โห ยากมากอะ กงใบแล้วอากงใบแล้ว
ช้าง
ถูกต้อง
เย้ ได้1คะแนนต่อไป
ได้แค่
เฮ้ย
นก
นกถูกต้อง
ถูกต้อง อากง3-2อากงยังนำอยู่1คะแนนนะคะตาแฮห้ามใบ้สัตว์ซ้ำด้วยสัตว์ตัวที่ทายไปแล้วอ่ะห้ามเอามาใบ้อีก แฮพร้อมไหมคะช่อคามหลบมานะคะแฮเขาใบ้ใช้ที่เยอะมากเลยค่ะ โอเคลุย มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ อีกทีสิคะ ตัวอะไรอ่ะ
ปลาวาฬ
อ้าว
ยอมแพ้อ่ะเปล่า
เดี๋ยวปลาวาฬอะไรมันทำท่านั้นน่ะ ตัวต่อไป นี่มันผีเข้าหรือเปล่าอ่ะอากง นี่ไม่ใช่สัตว์หรือเปล่าเป็นผี
ว่าเป็นผีเข้า
ได้อีกตัวหนึ่งตัวต่อไป
แล้วเจ้าแฮมันกระซิบมาซะดังอ่ะ
ค้างคาว
ยังไม่ใช่นะคะยัง
อยู่ในน้ำ
เอ้ยใบมีคำใบ้อยู่ในน้ำด้วยอ่ะ
แล้วก็ เป็นดาว
เดี๋ยวอย่าบอกดิ
ไม่ใช่ งั้นเอาใหม่
ขอเปลี่ยนตัวขอเปลี่ยนตัว
เอา อย่าง
เอ้ยทำไมแต่ละตัวมันต้องแดนซ์ขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องกระโดดทุกตัวเลยอ่ะสัตว์ของช่อแฮอากงกาด้วย
ปลาไหล
<laughs> ปลาไหลหรือเปล่าลูก
ช้า ง
ฮะ
ตากง
มันเป็นช้างยังไงแล้วเขาบอกห้ามเอาสัตว์ซ้ำอากงยกสองเพราะตอนนี้เสมอเหรออะไรไม่รู้นับสกอร์ไม่ถูกแล้วงงไปหมดแล้ว
มา
เอาเป็นว่ายกสอง ยกสองของกงเอาตัวอะไรตัวอะไร
หมู ยีราฟ
พี่ร้ายเหรอ
ควาย งู
กบ
กบ เดี๋ยวนะอากงกับช่อแฮเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลย ดูไม่ออกทั้งคู่
ตากง
อากงว่าอีกตัวที่สอง ซอยเส้นนี้
ยีราฟ
ยีราฟถูกต้อง
รู้ได้ไงวะ ตัวที่สาม
ไก่
มาดูอากงไม่ออกจากตัว
งู เสือ กิ้งก่า
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำปลา
ตุ่น
โอ๊ย
ปากเป็ด
ตุนปากเป็ดไปอีก อ่ะแฮทายแฮใบ้มา
แมวน้ำ
อากงตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
สิงโตทะเล
ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบเหรอ
โหลูกเจี๊ยบทายยากมากตัวต่อไปนี่หนูใบ้อยู่จริงๆเหรอมานึกว่าหนูทำไปกายกรรมเฮ้ยตัวอะไรอะกง อันนี้ยากอันนี้ยาก
ลิง
โอ้ เอาละเมื่อกี้อากงกลับไปแล้วนะแต่ว่าอารมณ์ยังค้าง <laughs> ไม่เอาค่ะอารมณ์ยังค้างนะคะเดี๋ยวเราจะเล่นใบ้คำต่อโดยป๊าป๊ากับช่อแฮ
นี่แป้ง
มีแป้งด้วยเหรอ
แล้วทำไมต้องมีแป้งอ่ะใช้แป้งทำอะไร
มีแป้งด้วยเหรอถ้าใครทายผิดโดนแป้งเลยอย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเลยเหรอโอเคได้งั้นคนทายผิดต้องโดนแป้งเอาแป้งมาไว้ที่หมาม่าก่อน
โอเค
จริงเหรอลูก มาต้องทำอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่คือทำอะไรวะ
เราจะโอ้โหอย่างเท่อะ โอเคป๊าเริ่มก่อนหรือแฮเริ่มก่อนคนใบ้ก่อน
เริ่ม
ไหนใช้แป้งดิ
อ่ะช่อแฮใบ้ก่อน
อ๋อรู้ละ จิงโจ้
หนึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ยป้าต้องโดนแป้งเลยยังลูก ป้าตอบผิด
ยัง
โดนแป้งเลย
จัดการไปแฮ หนึ่งฟืด
เฮ้ย
ฟืดเดียวเท่านั้น
ไม่ต้องถามพอแล้ว
มันไม่เปิดนะลูกมันไม่เปิดนะลูกฟืดเดียว1 2 3ฟืดพอ
ลูกเจี๊ยบ
ผิดมาเลยเอาแป้งมา
โดนแป้งเลยเดี๋ยว
เอาแป้งมาเลย
โดนแป้งเลย ลืมเลยอะ
มันคือหนู
หนึ่งฟืดแล้วช่อแฮลืมเลยสัตว์ของช่อแฮคือตัวอะไรแฮไม่ได้เฉลย
ก็เป็นผีเสื้อ
เอออันนี้ขี้โกงละ
เขาทำบินลงมา
ผีเสื้อกระโดดมายังไง
ก็เขาบินต่อไม่ได้อะก็จำเป็นอะป๊า
ไม่ได้แต่มันไม่ได้นี่
ตัวต่อไปป๊า ป๊าทายได้แล้ว
กระต่าย
จิงโจ้
ผิดป๊าโดนแป้ง จิงโจ้ร้องสควิกเป็นหนูเลย
เดี๋ยวก่อนเจ้าค่ะไปแล้วเข้ามาหนี
โอ้โห การลงโทษอันนี้ยากมากอะ
ไปเลยเฮ้ย
เฮ้ยจ้ะเฮ้ย
ไป
ไป เฮ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้วนิดเดียว
แฮโดนแน่ป๊าบอกแล้วป๊าเอาคืน แฮเตรียมตัวทายให้ถูกนะคะ
โอ้
วัว
มีท่าด้วยดิวัวเหรอถูกเหรอ
ผิด ควาย
โอ้ยป๊าไม่ทำท่า
โดนไหม
ก็แอร์ไม่ยอมถามก่อนผิดเอาโดน
ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.